ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิ์บุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนาจะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติชินได้ยินแต่คำเยินยอพวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลียเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจอยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจบนความทุกข์ยากของผู้คนประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรมโหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้องสมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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 
ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีประเด็น อยากตั้งคำถามหลายหลายคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนนักวิชาการ แล้วก็โดยเฉพาะสมาชิกพรรค ก้าวไกลนะฮะ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ อยากตั้งคำถามนะ ผมเองผมก็ อยากได้คำตอบนะฮะ คือเรื่องของเรื่องในสังคมเนี่ยนะฮะ ถ้าเราอยู่ร่วมกันเนี่ย เมื่อมันมีข้อขัดแย้ง มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย คือบอกตามตรงว่า อยากให้ช่วยชี้แนะ อยาก ช่วยให้แนะนำ แล้วผมก็อยากได้คำตอบว่าสิ่งที่พวกคุณ เรียกร้องนั้น ความต้องการจริงๆมันคืออะไรนะฮะ วันนี้ผมก็มีคำถาม สองสามคำถามอยากตั้งนะฮะ ตั้งคำถามไปยังพรรคก้าวไกล รวมถึงคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะฮะ มากมายวันนี้มีมีนักวิชาการ มีสื่อสารมวลชนนะ ก็พากัน ออกมา กล่าวหาพรรคเพื่อไทยนะ อันนี้ผม ฟังคำพูดกับผมก่อนนะฮะผมเป็นคนที่ไม่ไม่เข้า เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคือผมเนี่ยสายสายความจริงอย่างเดียวอยากรู้ความจริงว่าเอ๊ะความจริงที่กล่าวหากันหรือ ด่าทอกันหรือ ตอบโต้กันโต้เถียงกันในในในสื่อ นะไม่ว่าจะเป็นสื่อทาง ออนไลน์หรือสื่อทางสื่อสารมวลชนทีวี อะไรก็แล้วแต่ เวลานี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากได้คำตอบ เอาเป็นว่า เรื่องแรกเลยนะฮะ พรรคก้าวไกลเนี่ย ก่อนที่จะมีคะแนน ชนะการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยนะ คือผมก็มั่นใจว่า สิ่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ย มีนโยบายนำเสนอคนที่ เห็นด้วยคนที่ไปลงคะแนน ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีอะไรที่ เป็นแรงดึงดึงดูดให้คนเหล่านั้นนะพากันลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลนะฮะ เท่าที่สังเกตดู พรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนเนี่ย นะ หลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพด้วยเนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่ม ซึ่งคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่มเนี่ย หนุ่มสาวจะอยู่กันทุกจังหวัดทั่วประเทศ และเด็กพวกนี้เนี่ย มีการ สื่อสารกันโดยตรง มีอะไรเนี่ยสื่อสารกันโดยตรง สิ่งที่ สำคัญที่สุดก็คือ นโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ย ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ และจุด ที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศก็คือเข้าไปแก้ไข เข้าไปแก้ไข อำนาจของสถาบันกษัตริย์นี่นี่คือสิ่งที่นโยบายสำคัญของพรรคก้าวไกลนะฮะ เข้าไปแก้ไข เข้าไปแก้ไข อำนาจของสถาบันกษัตริย์นะฮะฟังดีๆฟังฟังชัดๆและช้าๆนะครับผมพยายามจะพูดช้าๆให้เข้าใจนะพรรคก้าวไกลเนี่ยอยากจะเปลี่ยนประเทศด้วยการเข้าไปแก้ไข อำนาจ สถาบันพระมหากษัตริย์คือพระมหากษัตริย์มีอำนาจอะไรจะเข้าไปแก้ไขล่ะ นะ นี่คือความชัดเจนที่ทำให้คนพากันไปลงคะแนนสรุปความว่า หนึ่งร้อยห้าสิบคนที่พรรคก้าวไกลได้ได้จากคนรุ่นใหม่ หรือเด็กหนุ่มสาวหรือนักศึกษา ทั่วประเทศเนี่ย เด็กพวกนี้ อยากเห็นสิ่งใหม่ๆและก็เห็นพ้องว่าต้นเหตุของ ประเทศไทยที่เป็นแบบทุกวันนี้ต้นเหตุคือสถาบันกษัตริย์ นี่คือคำตอบของมัน เขาจึงพากันลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลนะนี่ได้คำตอบแล้วนะ เด็กรุ่นใหม่พรรคก้าวไกล แล้วรุ่นพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาไม่ลงให้พรรคก้าวไกล นะ เด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยที่ลงให้พรรคก้าวไกลคะแนนเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงที่ได้เข้าไปเนี่ย ส่วนใหญ่คนรุ่นใหม่ แล้วอยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงด้วยการแก้ไข ปัญหาลดอำนาจสถาบันกษัตริย์ลดอำนาจพระมหากษัตริย์ นี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ย มีนโยบายแบบนี้ จึงนำไปเป็นประเด็นประเด็นนะฮะล่อพรรคเพื่อไทยก่อนการเลือกตั้ง ประเด็นตรงนี้พรรคก้าวไกลเล่นพรรคเพื่อไทยก่อนแล้ว เช่น สู้ไม่จริง ไปกล่าวหาพรรคเพื่อไทยว่าสู้ไม่จริงทีนี้ สู้ไปกลับไป ไปกล่าวหาพรรคเพื่อไทยว่าสู้ไปกลับไป ก็แสดงว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากพรรคเพื่อไทยแต่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยเหมือนกัน ฟังให้ดีนะฮะพรรคก้าวไกลกับกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคก้าวไกล พูดว่าเป็นพรรค ประชาธิปไตยเหมือนกันแต่สิ่งที่พรรคก้าวไกลเปิดเผยมาก็คือกล่าวหาพรรคเพื่อไทยก่อนมีการเลือกตั้งว่า ไม่มีความชัดเจนในการต่อสู้ สู้ไม่จริงสู้ไปกลับไป ผมถามว่าประเด็นนี้เนี่ยนะประเด็นนี้ผมอยากถามพรรคก้าวไกลผมขอถามนะว่าไอ้คำว่าสู้ไม่จริงสู้ไปกลับไปเนี่ยแสดงว่าพรรคก้าวไกลสู้จริง คิดจะสู้กับสถาบันกษัตริย์หมายความว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคในระบอบประชาธิปไตยที่จะเข้ามาต่อสู้กับสถาบันกษัตริย์ นะฟังให้ดีนะแล้วไปกล่าวหาพรรคเพื่อไทยว่าสู้ไม่จริงสู้ไปกลับไป คำตอบนะฮะผมตอบแทนพรรคเพื่อไทยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่คิดจะไปสู้กับสถาบันกษัตริย์เขาตั้งพรรคการเมืองผมตอบแทนเลยนะพรรคการเมืองทุกพรรคในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครคิดที่จะไปล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ไม่มี มันไม่มีนโยบายมันไปขัดกับรัฐธรรมนูญการที่จะไปไปล้มล้างสถาบันกษัตริย์หรือแก้ไขอำนาจพระมหากษัตริย์เนี่ยมันผิดกฎหมายมันผิดรัฐธรรมนูญมันไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนเขาชูนโยบายนี้แล้วเขาก็ไม่กล้าทำเพราะมันผิดกฎหมาย สามารถยุบพรรคได้เลย สามารถ มีผู้ร้องเรียนมีผู้ฟ้องร้องสามารถยุบพรรคได้เลยเพราะมันผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญประเด็นนี้พรรคก้าวไกล มีความคิดถึง มีความคิดถึงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าไอ้ตรงนี้นี่ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบเลย แต่สิ่งที่พรรคก้าวไกลพูดหาเสียงตลอดเวลาก่อนมีการเลือกตั้งนั้นเนี่ย ไปกล่าวหาพรรคเพื่อไทยว่า สู้ไม่จริง ไม่มีความชัดเจน ทีนี้คะแนนเสียงไอ้พวกล้มเจ้าเนี่ยพวกแดงล้มเจ้าที่มัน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 บ้าระห่ำที่อยากล้มเจ้าแล้วคิดว่าไอ้การที่จะล้มเจ้าวันนี้เนี่ยแก้ปัญหาได้เลยเนี่ย นะซึ่งยังมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย มันก็พากันไปลงคะแนนให้ และโดยเฉพาะไอ้พวกที่เกลียดพรรคพรรค พรรคทหารพรรคพลังประชารัฐที่เคยที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ย เขาก็เบื่อหน่ายพรรคพลังประชารัฐเขาก็พากันไอ้พรรคลุงที่เรียกว่าพรรคลุงเนี่ยนะเขาก็พากันไปลงให้พรรคก้าวไกล นี่คือจริงที่มาของพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งนะมันเกิดจากคนที่ไปลงคะแนนให้คือคนอยากล้มเจ้าว่างั้นเถอะ คือต้องการความเปลี่ยนแปลงโดยการแก้ปัญหาของสถาบันกษัตริย์นี่คือคำตอบนะนี่ผมผมผมตอบแทนให้เลยนะเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราเห็น ไปดูดิอาจารย์ต่างๆอาจารย์ล้มเจ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยเวลานี้เนี่ย ด่าพรรคเพื่อไทย ด่าทำไมด่าพรรคเพื่อไทยทำไมผมอยากถามว่าเวลานี้เนี่ยด่าพรรคเพื่อไทย คุณรู้ไหมพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะไปล้มเจ้าหรือแก้กฎหมายมหนึ่งสองหรือแก้แก้หรือลดอำนาจพระมหากษัตริย์นะ เขาเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่เขาไม่มีความคิดแบบพรรคก้าวไกล เพราะสิ่งที่พวกคุณออกมาด่าเนี่ยพวกคุณล้มเจ้าทั้งนั้นเลยนะ พวกคุณล้มเจ้าทั้งนั้นเลย ผมเห็นเนี่ยพวกคุณพากันโกรธพรรคเพื่อไทย ไปกล่าวหาว่าถีบพรรคก้าวไกลผมถามว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย มันไม่มีใครเขาถีบหรอก มีแต่ สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำเนี่ยทำตัวเอง ทำตัวเองนะ พวกคุณทำตัวเองนะ การที่คุณจะคิดแก้กฎหมายมหนึ่งสองเนี่ย หรือเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการลดอำนาจพระมหากษัตริย์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่คนไทยกลุ่มหนึ่งที่เขาเขาต้องการรักษาสถาบันกษัตริย์เอาไว้เนี่ย เขาไม่สามารถปล่อยให้คุณ มีพฤติกรรมอย่างนั้นได้เขาจึงพากันเกลียดพรรคการเมืองของคุณ เขาจึงพากันเกลียดแล้วเขาจ้องที่จะทำลายพรรคการเมืองของคุณด้วย นี่คือคำตอบ ที่ผมตอบแทนให้ก็ได้ มันไม่มีใครเขาอยากขีบคุณหรอกแล้วคุณจะไปโทษพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ เพราะพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อสถาบันกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์หรือคนรอบข้างพระมหากษัตริย์หรือคนที่มีผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ องค์กรต่างๆที่อยู่รอบข้างพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาไม่ยอมให้คุณเนี่ยแก้ไขกฎหมายของ พระมหากษัตริย์ คุณต้องยอมรับในสิ่งที่พวกคุณทำไม่ใช่คุณไปโทษพรรคการเมืองพรรคอื่นไปโทษพรรคเพื่อไทยไปถีบเขาแล้วไปขอคะแนนกลับมาขอคะแนน ผมจะบอกให้นะพรรคก้าวไกลนะคุณถ้าคุณคุณมีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีใครก็ไปขออยากขอคะแนนคุณหรอกนะ ความจริงแล้วพรรคเพื่อไทยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่ ที่จะไปขอคะแนนไอ้พรรคก้าวไกลนี่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยนี่มีความปรารถนาที่จะตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศอย่างจริงจังเนี่ยเพื่อทำให้ประเทศชาติเจริญขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนมีสตินะที่จะเป็นสวหรือหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เห็นต่างเนี่ยควรจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยในฐานะที่ประชาชนส่วนใหญ่นะ ถึงจะเป็นพรรคอันดับสองเขาก็เลือกเข้ามาให้บริหารประเทศเขาเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาเพื่อบริหารประเทศไม่ใช่พรรค เลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปล้มเจ้าแบบพรรคก้าวไกล เขาต้องการบริหารประเทศและทุกวันนี้ผมเห็นคุณไปด่านายกทักษิณมั่งไปด่าพรรคเพื่อไทยมั่งผมถามว่าพวกคุณ ใช้อะไรคิดในสมองพวกคุณเรียนมาสูงๆเนี่ย ฮะ ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ มีรายชื่อ สามสี่ ชื่อที่ผมอ่านดู ตามสื่อต่างๆเนี่ย ถ้าผมอ่านเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยผมบอกตามตรงว่ามันไม่ให้นะไม่ไว้หน้ากันในฐานะที่เราเคยรู้จักกัน และเราก็มีความคิดแนวเดียวกัน คุณกับผมมีความคิดแนวเดียวกันแต่ผมไม่ชอบนิสัยพวกคุณที่ เลือกพรรคชอบพรรคไหนแล้วเนี่ยไปด่าอีกพรรคหนึ่งซึ่งเขาไม่มีความผิด และพรรคที่คุณชอบเนี่ยมันก็มาแบบไม่ถูกกาลเทศะไม่ถูกเวล่ำเวลา มันมาแบบไม่ถูกเวล่ำเวลามาแล้วให้ศัตรูเกลียด มาแล้วทำให้ คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเกลียดไปหมดผมถามว่า พรรคการเมืองพรรคอื่นเขามีความผิดเหรอ พวกคุณทำตัวเองทั้งนั้นเลย มาแบบไม่ถูกกาลเทศะ มาแล้วเนี่ยเอาคะแนนนิยมว่าพรรคอื่นสู้ไม่จริงอย่างเงี้ยผมถามว่าใครเขาจะไปรวมกับพรรคเองฮะ ใครเขาอยากเป็นเพื่อนกับกับเอง เองเล่นพวกเราก่อนเลยเนี่ย เล่นมาตลอดเลย เล่นมาเพื่อจะเอาคะแนนจากการเลือกตั้ง ใส่ร้ายป้ายสีว่าสู้ไม่จริงมั่งของตัวเองจริงเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการคิดจะมาแก้ไขปัญหาประเทศชาติด้วยการแก้กฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองแก้กฎหมาย แก้ลดอำนาจพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยผมถามว่าใครเขาอยากไปเป็นเป็นมิตรกับคุณ เพราะมันขัดรัฐธรรมนูญ มันเป็นอันตรายต่อพรรคการเมือง ใครเขาจะเอาพรรคการเมืองที่ต้องมีความต้องการที่จะไปบริหารประเทศเนี่ย ไปทำผิดกฎหมาย มีใครเขาอยากทำแบบแบบพรรคก้าวไกลบ้าง มีใครบ้าง ผมถามว่ามีใครบ้าง ผมจะบอกให้นะพวกอาจารย์ต่างๆเนี่ย เรียนมาสูงๆผมอยากให้คิดสักนิดไม่ใช่ว่าคุณทักษิณสู้ไม่จริง สู้ไปกลับไปผมถามว่า ประเทศไทยมีในหลวงเนี่ยคุณจะให้ไม่ไม่ให้เขากราบจะไปกราบใครอ่ะ ก็ในเมื่อคนเขาตั้งประเทศเขายังเชิดชูในหลวงอยู่เนี่ย คุณจะให้นายกรัฐมนตรีนักการเมืองไม่กราบในหลวงเหรอ ฮะ คุณเจอในหลวงคุณก็ต้องกราบ จะจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ประเทศไทยเนี่ยผมจะบอกให้นะ ถ้าตราบใดยังมีสถาบันกษัตริย์ นักการเมืองทุกคนก็ต้องกราบทั้งนั้นน่ะคุณจะเอาอะไรมาพูดว่าไม่กราบไม่ต้องกราบชนอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ ฮะเอาดิพรรคก้าวไกลออกมาดิออกมาชนสิ คุณไปกล่าวหาพรรคอื่นสู้ไปกราบไปแล้วคุณไม่คิดจะกราบนะออกมาชนเลย ชนกับสถาบันกษัตริย์เลยออกมาเลยพรรคก้าวไกลออกมาเลยแน่จริงออกมาเลยเวลานี้ สู้แบบไม่ต้องกราบอ่ะสู้แบบเปิดหน้ามาออกมาเลยผมอยากเห็นจริงๆนะ ผมอยากเห็น และเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมจะบอกให้เรื่องที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ย เราควรตั้งรัฐบาลได้แล้ว ในเมื่อประเทศไทยมันมีอยู่พรรคการเมืองไม่กี่พรรคเนี่ย ไอ้พรรคก้าวไกลก็ก็ก็ถูกเขาบอยคอตเขาเขารังเกียจ คือพูดง่ายๆว่ายังไงเขาก็ไม่เอามาเป็นรัฐบาลแน่นอน นะ แล้วพรรคเพื่อไทยเขาเมื่อในเมื่อไม่เขาไม่เอาเป็นรัฐบาลเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาคงไม่คิดจะไปผูกขาติดอยู่กับพรรคก้าวไกลหรอกบ้าหรือเปล่า พวกคุณคิดได้ยังไงอ่ะ จะไปผูกติดกับไอ้พรรคที่กล่าวหาว่าสู้ไม่จริงสู้ไปกลับไปเนี่ยนะคุณคิดได้ไงเวลามันด่าพรรคเพื่อไทยคุณไม่จำกันแต่ว่าเวลานี้คุณจะมากล่าวหาว่าโอ้ยจะมาชวนไปไปสนับสนุนในการโหวตโธ่ คุณคิดกันได้ยังไงอ่ะคิดเอาแต่ฝ่ายความคิดของตัวเองทั้งนั้นเลยไม่คิดถึงมุมที่มันเป็นความจริงเนี่ยคุณต้องคิดถึงมุมที่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยเราควรที่จะตั้งรัฐบาลได้แล้วมีนายกรัฐมนตรีได้แล้ว คุณจะปล่อยให้ประเทศชาติเสียหาย กันไปอีกถึงไหน ไหนบอกปากรักชาติเนี่ย ไหนบอกทำเพื่อชาติเนี่ย คุณจะปล่อยให้ชาติเป็นแบบเนี้ยคุณจะปล่อยให้นายกรักษาการชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ย ทำหน้าที่ต่อไปอย่างเงี้ยเหรออย่างนี้พวกคุณรักชาติเหรอพอพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกเข้าไปเขาเลือกสิบเอ็ดล้านเสียงเนี่ยเขาอยากให้เป็นรัฐบาลเนี่ยคุณก็ไปดึงขาเขาไม่ให้เป็นอย่างเงี้ยผมถามว่านี่คุณคุณรักชาติกันเหรอ แม่งเห็นกับตัวนะอย่างเงี้ยเห็นกับตัวนะ แล้วแม่งเรียนมาสูงสูงแม่งคิดอะไรแบบต่ำๆทั้งนั้นเลยแต่ละตัวเนี่ยนะอย่าให้เอ่ยชื่อนะผมจะบอกให้เอ่ยชื่อนะหนาวนะผมจะบอกให้ผมเนี่ยของจริง วันนี้เราควรตั้งรัฐบาลได้แล้วจะรวมกับพรรคภูมิใจไทยจะรวมกับใครนะขอให้มันมีเสียงสนับสนุนล่ะเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประเทศชาติคนยากคนจนเขาจะได้มีกินมีใช้ คุณต้องตั้งโจทย์ตรงนี้ไว้ก่อนประเทศไทยต้องมีรัฐบาลเดินไปข้างหน้าส่วนพวกคุณจะล้มเจ้าหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกคุณ คิดล้มเจ้าหรือมันเรื่องของคุณ คุณถูกจับได้ก็ซวยไป ฮะ คุณต้องให้เวลา กับมันคุณต้องให้คนในชาติเขาเรียนรู้ความจริงคุณต้องให้เวลากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรได้อะไรเสียอะไร เป็นผลประโยชน์ของประชาชนอะไรผลเสียของประชาชนคุณยกตัวอย่างทำให้เขาเห็นภาพที่แท้จริงอะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคือสิ่งไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรคือของจริงอะไรคือของปลอมคุณต้องให้ให้เวลาเขาคิดแล้วให้เวลาเขามีคำตอบที่ถูกต้อง เวลานี้คนไทยแม่งมึน เมาไปหมดเนี่ย อะไรมันถูกครอบงำมาเป็นร้อยร้อยปีพันปีผมถามว่าคุณจะมาดึงออกเวลานี้เนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องที่ง่ายเหรอ คุณต้องให้เวลากับมัน ไม่ใช่จู่ๆจะมานั่งแบบว่าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองทำให้ กษัตริย์ไม่มีอำนาจทำให้กษัตริย์เนี่ยไม่มีงบประมาณน้อยลงทำให้ทหารไม่มีทหารเกณฑ์อะไรต่ออะไรที่คุณคิดขึ้นมาเนี่ยมันดีแต่มันถึงเวลาหรือยังแล้วมันทำได้ไหมถ้าคุณทำไม่ได้คุณซวยนะ อย่างที่คุณซวยอยู่วันนี้ทุกวันนี้ เมื่อซวยแล้วอย่าไปพานพรรคกันอื่นพรรคการเมืองพรรคอื่นอย่าไปโทษเขาต้องโทษตัวเอง นะจำเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่วันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ